สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอ quiz ที่ 5 นะครับ จงเขียนโปรแกรมสร้าง Area A และ Area B ขนาด2คูณ2นะครับ ที่สามารถรับค่าผ่านคีย์บอร์ดได้เป็นจำนวนเต็มนะครับ โดยนำค่าทั้ง 2 Area เนี่ยครับมาบวกกันนะครับ และแสดงผลเก็บไว้ในที่ Area C นะครับ และแสดงค่าใน Area C ผ่านหน้าจอนะครับ เราก็จะมาเริ่มเขียนใน def c บวกๆนะครับ ผมจะใช้ฟังก์ชัน int main นะครับ กำหนดตัวแปร a เลยครับ int ครับ int a ครับ square ครับ square 2 นะครับ แล้วก็ b ครับ square 2 ครับ ก็คือตาราง2คูณ2นะครับ แล้วก็เรามากำหนดตัว c นะครับ square 2คูณ2กำหนดตัวแปร i แล้วก็ j นะครับ เอามาใช้ for loop นะครับ i กับ j เป็น for loop อย่างแรกผมจะในนี้ไม่มีการเว้นนะครับ เราก็จะใส่ค่านี่ไปครับ for loop ครับ for ครับ i ครับ เท่ากับ 0 นะครับ i ครับ น้อยกว่า 2 ครับ ครับ i บวกบวก ต่อไปก็เป็น j นะครับ for loop เหมือนกันครับ j ครับ 0 ครับ j น้อยกว่านะครับ น้อยกว่า 2 j บวกบวกครับ จัดแป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นผมจะมารับค่า A พื้นที่ A นะครับ โดยการ print ครับ print ครับ แล้วใส่ enter นะครับ enter A เพื่อให้มันแสดงออกผ่านจอนะครับ A square ใส่เป็น %d นะครับ เท่ากับ ผมขออนุญาตเอาสแกนนี้มาต่อจาก print เลยนะครับ จะได้ไม่เปลืองพื้นที่ครับ ใส่ %d เข้าไปครับ absolute A ครับ square I ครับ แล้วก็ J ครับ เราได้ พื้นที่ area A มาแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็น B นะครับ เราก็ทำการ คือ ในนี้ครับมีการเว้น1ครับ ผมก็จะใช้เป็น back print backslash n นะครับ Backslash n นะครับ backslash n ครับผม แล้วเราก็ ก๊อปข้างบนมาครับ ใส่เหมือนเดิมเลยก็ได้ครับ copy ครับ จากนั้นเราก็ก๊อปอันนี้มาครับ และเปลี่ยนจากพื้นที่ A เป็น B ครับ นี่ครับผม scan f โอเคครับผม เปลี่ยนตรงนี้อย่าลืมเปลี่ยนนะครับ B นะครับ ปึ๊บปึ๊บขออนุญาตจัดนะครับ หลังจากนั้นเราได้ทั้งสองละ A กับพื้นที่ A กับ B นะครับ เราก็ในนี้มีการเว้นหนึ่งครับ แล้วผมก็จะใช้เหมือนเดิมครับ คือ print backslash n นะครับ ครับ backslash n นะครับ อันนี้เราใส่ค่าเดิมได้เลยครับ เป็นของ C นะครับ เช็คคำตอบนะครับ อันนี้อย่าลืมใส่ปีกาเปิดนะครับ ใส่ทั้งสองเลยนะปีกาเปิด แล้วก็ใส่ปีกาปิดมาอีกตัวหนึ่งครับ เช็คให้ครบนะครับปีกา หลังจากนั้นเราจะเอาค่าทั้งสองมาบวกกันก็คือ area B ครับ และ area A ครับมาบวกกันนะครับ โอเค งั้นผมก็จะให้เป็น C ครับ square ครับ I ครับ และก็ square J ครับ เท่ากับ A ครับ square I เหมือนกันครับ square J มาบวกกับ B นะครับ มาบวกกับ A area B ครับ เครื่องหมาย semicolon ครับ แล้วก็ทำการ print นะครับ เพื่อแสดงค่า c นะครับ โอเค เมื่อหลังจากเราเอา a กับ B ครับ มารวมกัน แล้วเราก็ print ออกมาให้แสดงค่า c ที่เราเอามารวมกันนะครับ โอเคครับ print นะครับ f ครับ print f เปอร์เซ็นต์ c ครับ square เปอร์เซ็นต์ d นะครับ เปอร์เซ็นต์ d และก็เท่ากับเปอร์เซ็นต์ d นะครับ เอาผลทั้ง ผมใส่ backslash n ไปด้วย และก็ i ครับ j ครับ และก็ c ครับ square i ครับ square j ครับผม พอเรียบร้อยแล้วลองตรวจสอบ หลายๆอย่างนะครับ เพื่อมีอะไรผิดพลาดนะครับ แล้วลอง compile ดูครับ compile ผ่านแล้วครับ ลอง run ดูครับ ในโจทย์เขาให้ ได้ผลลัพธ์แบบนี้นะครับ เราจะลอง run ดูนะครับ ผมจะใส่ค่าตามนี้ไปเลยนะครับ ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8นี่ครับผม เหมือนในโจทย์ไหมครับ เรามาลองเช็คดูนะครับ นี่ครับผม เหมือนกันเป๊ะเลยครับ เหมือนกันเป๊ะเลย โอเคครับ โจทย์ของควิซที่ 5 ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ